สวัสดีครับทุกคน EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 3 ของทริปเลาะริมโขงเที่ยวน้ำตกแดนอีสานกันแล้วนะครับ ซึ่ง EP นี้เนี่ยเรายังอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่กันที่น้ำตกแสงจันทร์นะครับ เป็นน้ำตกที่สุดท้ายของจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง วันนี้ก็เป็นการเดินทางวันที่ 2 ของทริปนี้นะครับ หลังจากที่วันแรกเนี่ยเราไปเที่ยวน้ำตกวัดถ้ำบอนเจริญธรรมในอำเภอน้ำยืนกันมาแล้ว และที่ที่ 2 ก็เป็นน้ำตกห้วยหลวงนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ภายในอุทยานภูจองนายอยอำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งก็สวยงามประทับใจมากๆนะครับ เพราะว่าการกลับมารอบนี้เนี่ยน้ำเยอะมากๆ เยอะทั้งสองที่เลย เป็นการกลับมาแก้มือหลังจากที่รอบแรกเนี่ยไม่มีน้ำเลย วันนี้ผมก็ออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืด หลังจากที่เมื่อคืนเนี่ยไปนอนกลางเต็นท์ที่ริมเขื่อนสิรินธรมา ตอนแรกก็ตั้งใจจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใด แต่ GPS เนี่ยก็พาดันหลงทางนะครับ เข้าไปในเขื่อนปากมูลเสียเวลาเกือบชั่วโมงเลย ก็เลยทำให้ไม่สามารถไปถึงผาชนะใดได้ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น แต่ว่าบรรยากาศช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นขณะที่ผมอยู่บนท้องถนน ก็สวยงาม ได้ดื่มด่ำมองท้องฟ้าที่ค่อยๆเปลี่ยนสี เป็นความสุขอีกอย่างที่ช่วยบรรเทาอาการหงุดหงิดผิดหวังจากการหลงทางขึ้นมาได้บ้าง บางครั้งความสวยงามระหว่างทาง ก็อาจจะงดงามกว่าจุดหมายปลายทางก็เป็นได้ เพราะเราไม่สามารถคาดหวังกับธรรมชาติได้เลย สิ่งที่ทำได้ก็คือมีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะที่เราสัมผัสอยู่ณช่วงเวลานี้และตอนนี้เท่านั้น ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็กะจะยกเลิกไปผาชนะใดแล้ว เพราะว่ามันต้องย้อนกลับไปทางเดิม แต่ก็แอบลุ้นอยู่ในใจนะครับว่าเราอาจจะเจอทะเลหมอกที่ผาชนะใดก็เป็นได้ถ้าโชคเข้าข้าง อีกอย่างก็อยากจะไปชมความงามของน้ำตกแสงจันทร์ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากผาชนะใดมากนัก ยิ่งตอนนี้เนี่ยน้ำยังเยอะอยู่ต้องรีบไปก่อนที่น้ำจะหมด ไม่งั้นก็ต้องรออีกทีคือปีหน้าเลย หลังจากที่เราไปหลงทางมาซะนานนะครับ ก่อนที่จะถึงผาชนะใดเนี่ยเราก็เห็นทะเลหมอกนะครับ ซึ่งสวยงามและก็ดีต่อใจมากๆ และถึงแม้ว่าเช้านี้เราจะไปขึ้นผาชนะใดไม่ทันนะครับ แต่ภาพทะเลหมอกเมื่อสักครู่นี้ก็ช่วยให้วันนี้กลายเป็นวันดีๆของเราอีกหนึ่งวันขึ้นมาได้
นี่นะครับ ใครจะมาผาชนะใดนะครับ ให้เช็คเวลาขึ้นลงนะครับเขาจะมีเวลาให้ขึ้นลงนะครับ ไม่สามารถขึ้นลงได้ตลอดนะครับนี่ จะมีรอบแรกตี 4:30นะครับ ถึง6:30แล้วก็รอบที่2 10:30ถึงบ่ายโมงนะครับ แล้วก็รอบที่3 4 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับ นี่นะครับ เรามาไม่ทันนะครับ ไปหลงทางก็เลยอดขึ้นไปเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกแสงจันทร์นะครับต่อ ตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกแสงจันทร์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างกันนะครับ ว่าน้ำตกเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน บริเวณนี้ก็จะเป็นน้ำตกด้านบนนะครับ นี่เหมือนเรายืนอยู่ด้านบนของน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไปด้านล่าง นี่นะครับ จริงๆเราจะต้องเดินไปด้านล่างตรงนู้นนะครับ เห็นบันไดตรงนี้ไหมครับ นี่มันก็จะเป็นบันไดลงไป แล้วก็จะมองขึ้นมาเห็นน้ำตกด้านบน ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงไปน้ำตกนะครับนี่ เดินลงมาไม่ไกลนะครับ ประมาณสัก100 เมตรได้ นี่เราก็มาถึงน้ำตกกันแล้วนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกแสงจันทร์กันแล้วนะครับ นี่น้ำตกสวยมากๆ
ก็ต้องบอกว่าเป็นน้ำตกที่สวยงามและมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครดีนะครับ เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ได้สรรสร้างเอาไว้ ซึ่งน้ำตกแห่งนี้นะครับเกิดจากการกัดเซาะของน้ำตกที่อยู่ด้านบนนำเอาก้อนกรวดก้อนหินนะไหลลงมายังแอ่งหิน นานวันเข้าก้อนหินเหล่านั้นก็ไหลวนจนเกิดเป็นรูขึ้นมา และเกิดเป็นละอองน้ำนะครับ จนเหมือนแสงจันทร์ลอดผ่านรูชั้นหินนะครับ ชาวบ้านจึงได้ตั้งชื่อว่าน้ำตกลงรูหรือว่าน้ำตกแสงจันทร์จนถึงปัจจุบันนั่นเอง และจากบริเวณน้ำตกตรงนี้นะครับ เราก็สามารถเดินขึ้นไปยังหน้าผานะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ยก็จะเป็นน้ำตกที่เราเพิ่งเดินลงมาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของน้ำตกลงรูนั่นเอง ตรงนี้ก็จะร่มรื่นมากๆนะครับ และจากมุมด้านบนเนี่ยนะครับ พอมองลงไปเนี่ยก็จะเป็นอีกมุมที่สวยงามมากๆนะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ซึ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยเด็กๆก็จะนิยมมาเล่นน้ำบริเวณนี้กัน เพราะว่าน้ำเนี่ยไม่ลึกมาก หลังจากที่เราดื่มด่ำชมความสวยงามของน้ำตกแสงจันทร์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็พร้อมเดินทางกันต่อนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดบึงกาฬแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะถึงบึงกาฬไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะครับ แต่ตอนเนี้ยท้องเริ่มร้องละต้องหาอะไรลงท้องแล้วนะครับ ก่อนลงมาเนี่ยก็แอบเห็นร้านส้มตำของป้ากับลุงแกอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราจะแวะไปอุดหนุนแกนิดนึงครับ
นี่นะครับที่น้ำตกแสงจันทร์ก็จะมีร้านคุณป้านะครับ มีไข่ต้มนะครับ แล้วก็มีลูกชิ้นนึ่งด้วยนะครับ นี่ น่ากินมากๆเอาหมูอีกไม้หนึ่งก็ได้ครับ นี่นะครับ ไม่เท่าไหร่ครับ
10 บาท
ไม้ละ10 บาทเท่านั้นนะครับ นี่แล้วก็ไข่ต้มนะครับ3 ใบ 20มีผักสดๆด้วยนะครับนี่ แล้วก็มีผลไม้ดองนะครับส้มตำก็มีนะครับนี่
ตำกล้วย
ตำกล้วยก็มีนะครับ
หลังจากที่เราหาเลยลงท้องกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ออกเดินทางกันต่อเลยนะครับ เพื่อไปยังจุดมุ่งหมายสุดท้ายของเราก็คือ น้ำตกถ้ำพระภูวัวที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะขับไปถึงไหนเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีใน EP หน้านะครับ เจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย